สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำกล้วยแดงอินโดนะครับที่ราคาแรงไม่มีตกเลยทีเดียวนะครับสำหรับต้นนี้นะครับก็เป็น ต้นหน่อที่เพิ่งจะไปรับมานะครับก็มีด่างติดมาไม่มากนะครับเป็นด่างแบบนี้แต่สำหรับผมเองแล้วนะครับก็บอกว่าสวยเพราะว่าหลายคนนะครับก็จะชอบกล้วยแดงอินโดที่บางทีบางคนอาจจะชอบลายด่างแต่บางคนอาจจะชอบที่เป็นสีแดงเลยก็แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนว่าจะชอบแบบไหนนะครับสำหรับคนที่ชอบนะครับที่กำลังสนใจนะครับก็ติดตามดูได้นะครับในส่วนของต้นนี้นะครับก็จะมีด่างตั้งแต่ใบแรกๆนะครับใบนี้ก็ด่างนะฮะแล้วก็ใบนี้ก็มีติดด่างอยู่บ้างนะครับสำหรับใบที่ เพิ่งคลี่ออกมานะครับอันนี้นะก็จะมีรอยด่างอยู่นะครับถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นมีด่างอยู่นะครับนี่เห็นไหมครับที่เป็นด่างชัดเจนนะนี่ นะครับ เห็นไหมฮะ ก็มีรอยด่างติดมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็มาลุ้นอีกที่ไอตัวหลอดนี้นะครับเดี๋ยวมันกลางออกมาแล้วก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่า มันจะด่างไหมนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับก็มีความสูงประมาณ50เซนนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะให้หน่อแล้วสำหรับคนที่กำลังหานะครับผมตั้งใจที่จะปล่อยแบบราคาไม่แพงสำหรับคนที่สนใจนะครับต้นนี้นะก็สามารถที่จะ จองได้นะครับจองไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญคืออย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเวลาที่อัปเดต คลิปต่อๆไปนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ นะนี่ครับอย่าลืมนะครับ สนใจก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับทักมาคุยกันได้นะครับราคาไม่แพงจับต้องได้นะครับสำหรับมือใหม่นะสำหรับเหมือนกับตัวผมเองนะครับผมก็พยายามที่จะ หาไม้ที่จับต้องได้เพราะเราก็ทุนน้อยนะครับสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับก็ มาคุยกันได้โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ลากันไปด้วย แดงอินโด สวยๆต้นนี้เลยสวัสดีครับ